อืม อืม อืม
โอ้ยเลขนั้นน่ะมันจะออกอ่ะ ใช่
อืม
เลขที่แค่เลขที่ลงไปนะ
ขอบคุณนะ เลขตัวไหนนอใช่เลขตัวไหนอะ เลขตัวไหนอะ ฮะ เลขตัวไหนฮะ เลขตัวไหนอ่ะ เลขตัวไหนอ่ะ โอ้ เขารักกันพูดรัก อืม ไม่มีผู้หญิงเลยพี่ ไม่มีผู้หญิงนะ นางเอกไปไหนเอา นางเอกเขาก็อยู่ของเขา เขาอยู่กับ สาวๆกัน สามท่านเมาส์มอยกันเราเป็นผู้ชายเราไปเข้าใกล้ไม่ได้เห็นไหม ไหม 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 สามสาวเห็นไหม
เป็นเจ้าน่ะ เฮ้ยซื้อให้เกดอ่ะ
ไม่สบายหายแล้วนะยังไม่หายเลยทุกคน ยังมีน้ำมูกอยู่เลยอะ เศร้ามาก เศร้าแล้วก็เสียใจ เสียใจแล้วรู้สึกไม่ดีอะ ขอบคุณใจสีส้มด้วยนะจ๊ะ
เอ้ยไปเลยให้ฉันเลย ก่อนไป เอามา
แบะ